ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ลุงจักพาย่าว สิพาไปใส่หนูพี่น้องนี่ <laughs> ตอนนี้เฮาก็ได้ กับเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเป็นกับ วงเดือนแบบนี้พี่น้อง นี่เชิงวงกลม นะครับว่าท่านได้แต่งได้เฮ็ดหยังดีดอก แต่ว่า สิลองใส่เบิงนะครับ เหยื่อมื้อนี้นะครับเฮาก็ใส่ข้าวจี้พี่น้องนี่ ข้าวจี้ปั้นเป็นก้อนนะครับ ครับกับข้าวเปลือกเฮาสิเอาไปห้อยหนู หมายเฮาเห็นไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิเป็นอย่างไรไปพี่น้องไปชมกันเลย นี่พี่น้อง เฮาก็เห็นหมายแล้วอันนึง แต่ว่าเพิ่นสิ อยู่บ่นี่เป็นหู้ นี่ห้อยทางแลนอยู่พี่น้อง พี่ทางพี่ก็ขวยไง มาดูรูนี้ดิ นี่พี่น้อง เบิ้งขวยเพิ่นพุ่นน่ะ แต่สิมีตัวบ่วุ่น เดี๋ยวเฮาก็ลองใส่เบิ้งไว้พี่น้องเพราะว่าเฮาเอากลับมาหลายมื้อนี้ นะหลังแรกแหกหมานบ่ เฮาก็สิใส่ไว้หม้องนี้แหละ ใส่เฮาก็เสียบไว้พี่น้อง เสียบเข้าไว้ เป็นข้าวเหนียวข้าวจี้พี่น้อง จี้ข้าวนะครับ กับหมูนี่ก็ระวังเด้อครับหนีบมือนี่มือหักได้เด้อพี่น้องแข็งยังคัก เฮาก็จะใส่ไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ลึงๆอยู่เด้อพี่น้องจักเพิ่นสิอยู่บ่อยู่ เป็นหู้หู้ใหญ่อยู่ครับ หู้ใหญ่อยู่ เฮาก็สิมัดไว้พร้อมนะครับกัน กันหลุดเพิ่นว่า <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสิมีบ่มี นะครับเฮาก็ห้อยเข้าไว้พี่น้อง อ่ะแล้วแล้วหลังหนึ่ง ฮะหมานบ่หมานบ่ แต่ว่านี่ นี่กล้วยบักใหญ่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีหูจักหูเพิ่นอยู่หม่องไหน สงสัยห้างแล้ว นี่พี่น้องอุ้ยทางเพิ่นแลนเบิ่ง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  ขึ้นมีแต่ทางหนูแลนพี่น้อง อืม เอาตรงนี้สักหลังดีกว่านี่ นี่ ห้อยเพิ่นแลนแปนเอิดเติดเลย เดี๋ยวเฮาสิใส่ไว้หลังหนึงหม่อง เฮาก็สิเอาไว้นี่หลังหนึงนะครับ หม่องทางเพิ่นแล่นนี่แหละ ตอกหลักไว้พร้อม เดี๋ยวหาย นี่ระวังเด้อพี่น้องแข็งแท้ๆเด้อเชิบ <laughs> นี่เฮาก็ห้อยเขาล่อเพิ่นไว้นำนะครับ ห้อยเขาไว้ อ่ะ วางแรงนี่ ลูกชายเพิ่นมาเบิ่งหมายไว้แล้วพี่น้อง ทางไหนอีก
เอ มันจะอยู่แถวตรงนี้แหละ
เดี๋ยวก็พ่อขวย พี่น้อง นี่นี่ขวยหนึ่งพ่อแล้วพี่น้อง โอ้ยขวยนี่บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่แต่ว่าสิมีโตบ่ ขวยใหม่ๆเด้นี่ เหมือนมัน เหมือนมันอุดรูไว้ป่ะ <laughs> อะ มีบ่มีก็ลองเบิ่งพี่น้อง นี่ ลองเบิ่งหม่องนี่สิเป็นจังได แต่ว่าขวยใหม่ๆเลยครับนี่ห้อยห้อยเพิ่นขวด นะครับเดี๋ยวมีบ่มีก็จังมาลุ้นกัน ครับนี่ก็ ซื้อมากอะบ่ท่านได้แต่งพี่น้องบ่ท่านได้แต่งได้หยังดอก ลองลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจังได อันเวลาเฮาใส่หนูนี่พี่น้องเฮาอย่าไปกวนขวยเพิ่นเด้ เฮาเฮาปล่อยขวยให้เพิ่นอยู่เป็นธรรมชาติไปพี่น้อง เฮาต้องอย่าให้อย่าให้มีฮอยกวนนะครับ นี่ ห้อยเข้าไว้ ห้อยล่อเพิ่นไว้พี่น้อง อ่าเรียบร้อย แต่ว่าหู้นี่ ดุนเบิ่งครับ นี่มองนี่ป้าไว้ โอ้ยมีแต่ทางเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่ทางเพิ่นแลนแต่บ่พอหวย แลนเออเติด เอาตรงนี้สักหลัง มีไหมตรงนี้
ไม่ไม่
นี่นี่ทางมันวิ่งเห็นไหม นี่พุ่น เห็นไหม นี่ มีแต่ทางเขาวิ่งหากิน นี่เด้เอาไว้นี่แค่หลังหนึ่ง ดุนเบิ้งพี่น้องสิเป็นยังไง ขันเพิ่นหลายคือทางเพิ่นนี่โอ้ยคักเลยพี่น้องนี่นี่ นี่นี่เฮาได้เนื้อข้าวจี ธรรมดานี่ล่ะครับ เพราะว่าค่ำมืดแล้วบ่ได้เตรียมไว้แต่เว้นพี่น้อง นี่เฮาก็สิว่างไว้หมองทางเพิ่นแล่นนี่ล่ะ นี่พี่น้อง ห้อยเขาไว้ อ่ะไปดุนต่อฮะ นี่พี่น้องพ่ออีกแล้วหูหนึ่ง แต่ว่าขวยเพิ่นนี่เป็นขวยเก่าๆนะครับ จักสิมีตัวบ่ นะครับมีบ่มีเฮาก็ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง พุ่นอีกหมองหนึงพุ่น เดี๋ยวเฮาสิใส่ติดๆกันเลยครับ หมองนี้ใส่ไว้ติดกันเลย เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน แข็งพี่น้องระวังเด้อครับอันตราย เหยื่อข้าวจี่เฮาสิเป็นยังไง ห้อยล่อไว้พี่น้อง นี่ เอามองนี้อีกหลังนึง นี่มองนี้ไม่ไหมพี่น้อง มองหู้เพิ่น ฝุ่นทางเพิ่นแลนฝุ่น ใส่ไว้ติดติดกันเลย เมื่อนี้เฮาก็ได้กลับมาสิบหลังนะครับ <laughs> เดี๋ยว เฮาต้องหาหมายดีๆก่อนพี่น้อง นี่วิธีใส่เฮาง่ายๆนะครับ คันมีโตก็เซ็ตเซ็ตทุกไร่พี่น้องถ้ามีนะ เรียบร้อย ไม่ไว้ เหลืออยู่สี่หลัง โอ้เดินสบายเนาะทาง นี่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  ดูดูดูมีแต่ มีแต่ทางหนูทั้งนั้นเลย นี่มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอุ้ย นี่พี่น้องถ่ายยัง <laughs> นี่พี่น้องอู้มีแต่ทางเพิ่น คัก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  พี่พี่พี่สวยฮอดสวยแล้ว เอ้ยมองนี่พี่น้อง มองนี่คักคัก ฮะ มีบ่มีเดี๋ยวเฮาใส่เลยล่ะครับมื้อนี้ นี่มองนี่ก็ พ่นเพิ่นขวดคอกหนองหน้าเฮาพี่น้องมุ่นปุ้ยปุ้ยมองนี่เบ้ย เดี๋ยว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  ฮะ ขันเพิ่นมาก็สิมาเลาะนี่ล่ะครับ คักเลยครับมองนี่ เดี๋ยวเอาใส่ยักสองหลังนะครับมองนี่ พี่น้องโอ้เดี๋ยวมัดไว้ก่อนพี่น้องเลย เสือกรุดเสือกรุด
ไอ้ตรงนี้มันเยอะนะ สี่ห้ารู
อืม
นั่นข้างหลังก็ใช่
นี่ครับคือห่างแบบนี้เลย เราอย่าไปกวนขวยเพิ่นนี่พี่น้อง ขวยมันขวยเพิ่นนี่เราอย่าไปกวน ครับ ไหนหมองได้อีก โอ้ยมีแต่หูหนูพี่น้องพี่ พี่เบิ้งมองนี่ ใหม่ๆเลย นี่ครับคือห่างแบบนี้เลย เราอย่าไปกวนขวยเพิ่นนี่พี่น้อง ขวยมันขวยเพิ่นนี่เราอย่าไปกวน ครับ ไหนหมองได้อีก โอ้ยมีแต่หูหนูพี่น้องพี่ พี่เบิ้งมองนี่ ใหม่ๆเลย ไหนมอง โอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นขวดโคกน้องหน้าเฮามุนด้วยปุ้ย พี่พี่น้องอีกคู่หนึ่ง เพิ่นขวดหากิน นี่เดี๋ยวเฮาสิใส่หมองนี้ไว้หลังนึง แปะเนื้อเตือดเลยหมองนี้ นี่ก็ใส่รัดทางเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง ของทางเพิ่นแลน อืม ตรงนี้นะคักเลยมึง ห้วยเขารอเพิ่นไว้พี่น้อง นี่ก็ใส่รัดทางเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง ของทางเพิ่นแล่น อืม ตรงนี้นะคักเลยมั้ง ห้อยเขารอเพิ่นไว้พี่น้อง นะโอเคเลย นี่พี่น้องพ่ออีกแล้ว หมายหนึ่ง เบื้องผุนห้อยเพิ่นขวดแป้นเอือเติด โอ้นี่เฮาก็สิ เดี๋ยวจักน้อยเพิ่นสิออกหากินเด้นี่ เฮาก็สิใส่ไว้หมองจังซี่ล่ะพี่น้องหมองทางเพิ่นแล่น นะสิเป็นจังได ห้อยเขาล่อเพิ่นไว้ นี่ไม้ทางนี้ นะลองเบิ่งพี่น้อง หมาเหลือขวดนี่ ขี้หนู นี่ นะลองเบิ่งนะครับโอเค ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ใส่กับไว้ครบ สิบหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานจังไดนะครับโอเคพี่น้องไป ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาสมหวนสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปยามหนู เฮาใส่กับไว้ สิบหลังนะครับ ใส่กับไว้สิบหลัง จักสิหมานบ่หมานจังไดก็เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับ ไปพี่น้องไปยามพร้อมกัน นี่พี่น้อง โอ้นี่หลังนี่ บ่ท่านมีหนูมากินพี่น้อง แต่ว่าเป็นเป็นขวยเก่านะครับ เป็นขวยเก่าๆสงสัยโตว่าอยู่แล้วพี่น้อง นี่อีกหลังหนึ่ง นั่นบ่ท่านมากิน เหยื่อย่างอยู่ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆพูดละ นี่พี่น้อง บ่มีวีแววเลยมันบ่หมาน เหลือสองหลังสุดท้ายมาลุ้นเบิง โอ้หลังเดียวพี่น้องเหลือหลังเดียวนั่น บ่มีหนูพี่น้อง บ่มีหนูมากิน ฟ้าวแล้วครับมัน บ่ได้จักโดกลับสิบหลัง เดี๋ยวเฮาจังหาหมายใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าบ่เป็นมือของเฮามื้อนี้ <laughs> ฟ้าวเลยพี่น้องบ่ได้จักโตเลย <laughs> เหยื่อก็ยั่งอยู่นี่เหยื่อสำรองเฮา <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นยังหาหมายใหม่นะครับมื้ออื่นเช้ามายามอีกเทื่อนึง ว่าสิเป็นจั่งไดนะครับ โอเคครับ